ดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงธนาภามีพนศักดิ์ค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายณัฐวัฒน์กุณมา ดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงพัศวีวรรณพิระ เด็กหญิงกันติการปิยวัฒน์เรืองกุล เด็กหญิงบุญยดาพวงชาติ ผู้ถือธงชาตินะคะ เด็กชายภูเบศศรีจันดร ผู้ถือธงพระมหากษัตริย์ เด็กชายภูมิภูริศนันวงศ์ เด็กชายกันติการจอมนง ธงราชินี เด็กหญิง กัญญารัตน์ชุโนกุล เด็กหญิงประพิชยานาทูล ผู้ถือพานพุ่มเมือนพุ่มทองนะคะ เด็กชายภัทรพลแจ้งสว่าง เด็กหญิงจรินพรต้าอุ่น พระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายก้องภพทาฟั่น เด็กหญิงกัญญาพัฒน์แจ้งสว่าง ผู้ถือป้ายกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะคะ เด็กหญิงศิรินดาอุนันกา ผู้ถือป้ายกีฬา เด็กหญิงกันวราสิงแก้วนะคะ นะคะ โรงเรียนมัน นะคะขบวนต่อไปนะคะ เป็นกองเชียร์ของน้องอนุบาลนะคะ ถึงจะจิ๋วแต่ก็แจ๋วนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะ กองเชียร์อนุบาลนะคะ เด็กหญิงกัญจพรจอมนงค่ะดรัมเมเยอร์ตัวน้อยของเรานะคะ เด็กหญิงสุภาพิษแต้ตั้ง ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านห้วยแคน